ถูกที่สุดสวยที่สุดสีสุดพิเศษกับเจ้า Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate รถปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมชุดแต่งรอบคันใหม่มากครับผม ด้านในนะครับ ด้านในเป็นเบาะนะครับของ Coolmax นะครับ ระบายความร้อนค่อนข้างดี พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ คันนี้ที่สำคัญไมล์เพียง ห้าหมื่น เท่านั้น ด้านในห้องผู้โดยสารนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆนะครับ นั่งสะดวกสบาย มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้วยกันถึง สี่ จุดนะครับ มีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับ สะดวกสบาย ตรงนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ใส่พรมมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆงามนะครับ เป็นพรมกระดุมนะครับ ด้านหลังนะครับ พอพับเบาะไปแล้วนะครับ จะเพิ่มพื้นที่ได้กว้างมากๆเลยคันนี้ เหมาะมากๆเลย ใครที่ต้องการบรรทุกของสัมภาระนะครับเยอะๆ เวลาไปเที่ยวหรือไปแคมปิ้งหรือไปทำงานนะครับสำหรับโปรโมชั่นคันนี้ดาวน์เพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และที่สำคัญดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สุดคุ้มเมื่อเทียบกับคุณภาพ ใครที่สนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือฝากชื่อฝากเบอร์โทรใต้คลิปนี้ คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ เพราะคุณคือคนสำคัญ กอริลล่าคาร์ รักรถ รักคุณครับ บ๊ายบาย